สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาขอแนะนำนะครับในเรื่องของการใช้งานโปรแกรมนะครับปพหกนะครับอัตโนมัติระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับตอนต้น นะครับตอนนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า นะครับพัฒนาขึ้นมาอีกนะครับ ทีนี้มาดูการ กรอกข้อมูลนะครับก็จะมีคำชี้แจงการใช้งานไว้ว่าเป็นชีตสีเหลืองนะครับตรงนี้ไม่ต้องพิมพ์นะฮะแต่ว่าต้องกรอกข้อมูลนะครับทีนี้สีม่วงนะครับกรอกข้อมูลแล้วก็พิมพ์ส่งวิชาการด้วยนะครับแล้วก็สีฟ้าตรงนี้ นะฮะตรงนี้เราต้อง นะครับทำงานอัตโนมัติเป็นส่งวิชาการด้วยนะครับตรงนี้จะเขียนบอกรายละเอียดให้หรือแล้วแต่บริบทของแต่ละโรงเรียนนะครับ ทีนี้เมื่อเรากรอกข้อมูลแล้วนะครับที่สีเหลืองเนี่ยนะครับ คือเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับก็เสร็จแล้วนะครับ ก็มาพิมพ์ได้เลยนะครับที่สีแดงนี่ก็คือทำงานอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องทำอะไรนะครับ ทีนี้การกรอกข้อมูลเองนะครับก็จะมีเพิ่มเติมก็คือหน้า เก้า หน้า สิบ นะครับหน้า สิบเอ็ด หน้า สิบสอง ตรงนี้ก็คือกรอกเพิ่มเติมนะครับอันนี้คือโปรแกรมนะครับมาดูวิธีการใช้ต่อไปมาดูจะติ๊กที่ปุ่มเมนูหรือ เลือกที่ชีตก็ได้นะครับ ก็กรอกข้อมูลลงไป นะครูประจำชั้นก็มีสองคนนะฮะถ้าเกินก็ติดต่อมาแล้วกันนะฮะ <laughs> มีสามคนก็ติดต่อมาแล้วกันเดี๋ยวจะเพิ่มให้นะครับ ต่อไปกรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็กรอกข้อมูลนักเรียนนะครับกรอกข้อมูลนักเรียน ให้ครบนะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับ กรอกข้อมูลให้ครบนะฮะ เสร็จนะครับกรอกข้อมูลเสร็จไปแล้วรูปนักเรียนนะครับก็เอารูปมาเลยนะก็ควรจะย่อรูปให้ประมาณสี่คูณห้าเซนติเมตรซะก่อนนะเพราะไอ้ เพราะว่าถ้าเราแทรกลงมาเลยภาพมีขนาดใหญ่แล้วเรามาย่ออย่างเงี้ยมันจะทำให้ ไฟล์งานเราเนี่ยมันมีขนาดใหญ่มีผลต่อ ความเร็วในการทำงานของโปรแกรมนะครับ น้ำหนักส่วนสูงก็กรอกให้เรียบร้อยนะครับ เวลาเรียนนี่ตรงนี้นะครับ เวลาเรียนตรงนี้นะครับเราพิมพ์หรือแก้ไขรายวิชานะครับเช่นนะ นะพิมพ์รายวิชาที่เราเรียนลงไปนะครับ เอ่อ อืม นะก็พิมพ์ลงไปแล้วกันนะครับ เรียนวิชาอะไรเพิ่มเติมก็ พิมพ์ต่อนะครับต่อลงไปเทอมสองนะครับอาจจะมีเพิ่มเติมไม่เหมือนกันนะครับ นะแล้วก็พิมพ์เวลาเรียนนะอย่างภาษาไทยเรียนหกสิบนะฮะ คอมพิวเตอร์เรียนอาจจะเรียนยี่สิบนะก็กรอกข้อมูลตรงนี้นะครับ นะ นะครับ ทีนี้เวลาเรียนนะครับเวลาเรียนนะครับ จากครูประจำวิชานะครับ จะส่งมาเช่นภาษาไทยนะครับ ก็กรอกตามจริงนะฮะภาษาไทยอาจจะมาเรียนห้าสิบเก้านะครับ คณิตศาสตร์จะติดมศก็ให้พิมพ์มศลงไปนะครับมศไม่ต้องมีจุดนะครับ พิมพ์มศลงไป นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะรวมคะแนนตรงนี้ให้ ตรงนี้ก็จะรวมจากนี่นะครับ นี่นะ จากที่เรากรอกนะเทอมสองก็เหมือนกันนะกรอกเหมือนกันหมดเลยนะครับอันนี้เป็นในเรื่องของเวลาเรียน ต่อไปมาบันทึกคะแนน เมื่อเรากรอกรายวิชาตรงนี้แล้วนะครับ ช่องคะแนนตรงนี้ก็จะขึ้นให้นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องพิมพ์ก็คือจำนวนหน่วยกิตนะครับ ว่าแต่ละวิชาในหน่วยกิตเท่าไหร่นะครับ หน่วยกิตเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ ใส่รหัสวิชานะครับนี่เราพิมพ์ นะแนวลูกเสือเนตรนารีนะครับ กิจกรรม เพื่อสังคมนะสาธารณประโยชน์ นะทีนี้จำนวนตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัดกี่กี่ตัวนะครับ เก้าแล้วก็พิมพ์มาขยายใหญ่หน่อยนะครับ มัน จะเล็กนะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เก็บเท่าไหร่นะครับคะแนนเก็บเต็มเท่าไหร่ แปดสิบยี่สิบนะฮะ อ่ะถ้านักเรียนติดรอก็พิมพ์รอลงไปตรงตรงคะแนนเก็บนะครับ พิมพ์รอ รอเรือนะฮะตรงคะแนนเก็บ นะครับ นอกนั้นถ้ามีคะแนนก็พิมพ์คะแนนไปเลยนะครับ นะอย่างเก็บมาอันนี้ก็รอเรือเหมือนกัน นะครับ ติดรอไม่ส่งงานเลยนะครับไม่ส่งงานไม่ส่งรายงานก็ติดรอไปนะครับ โอเคนะครับคำชี้แจงก็จะอยู่ด้านด้านหลังนะครับเลื่อนๆไปอ่านหน่อยก็ได้นะครับนี่ชุมนุมนะฮะนักเรียนที่ มีชุมนุมอยู่แล้วก็พิมพ์ชุมนุมลงไปนะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับทีนี้มาดู ภาคเรียนที่สองนะครับภาคเรียนที่สองก็เหมือนกันนะฮะการกรอกข้อมูลเหมือนกับภาคเรียนแรกเลยนะครับ นะครับ อ่ะเสร็จละ มาดูคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นะครับก็จะมีภาคเรียนที่หนึ่งแล้วก็ภาคเรียนที่สองนะครับเพราะว่าประเมิน คนละ ภาคเรียนนะครับแล้วก็กรอกข้อมูลนะครับ มีศูนย์นะครับศูนย์หนึ่งสองสาม นะครับ ได้สามหมดก็จะ ดีเยี่ยมนะครับ อ่ะโอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับอ่านคิดวิเคราะห์เขียนก็สองภาคเรียนเหมือนกันนะครับ สองภาคเรียนก็ยี่สิบคะแนนนะครับตัวชี้วัดนะก็จะมีหรือว่า จริงๆตัวชี้วัดก็จะมีอยู่ในหลักสูตรการศึกษาห้าหนึ่งแล้วนะครับ สรุปเกรดตรงนี้นะครับจะสรุป รวมให้นะครับ จะสรุปรวมให้ว่าแต่ละวิชาเนี่ยได้ได้สี่กี่คนได้สามกี่คนได้สองกี่คนนะครับ อันนี้สีแดงเนี่ยเราไม่ต้องพิมพ์นะ เมื่อเรากรอกข้อมูลส่วนที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยครบแล้ว ก็เสร็จนะฮะเนี่ยฮะตรงนี้ก็จะเสร็จแล้วสรุปคะแนนนะครับ ได้ร้อยคะแนนเท่าไหร่มีลำดับที่นะครับ รวมคะแนนนะฮะ ลำดับที่ได้ที่เท่าไหร่อ่ะคนที่หนึ่งอะไรประมาณก็คะแนนเยอะสุด เทอมสองนะครับนี้ก็จะนะฮะ อ่ะ ทีนี้มาดูเกรดเฉลี่ยนะฮะที่เพิ่มเติมเข้าไปนะฮะ เวอร์ชันอื่นเก่าจะไม่มีนะครับ เวอร์ชันนี้จะเพิ่มเกรดเฉลี่ยนะครับ เกรดเฉลี่ยให้ว่า เกรดเฉลี่ยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเทอมหนึ่งเทอมสองได้เท่าไหร่นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับที่เพิ่มเติมเข้าไป แล้วทีนี้ก็จะมีเกรดเฉลี่ยรวมชั้นนะฮะใช้เวลาที่คุณครูไปทำซานะครับ ไปทำซา นะครับ อ่ะโอเค ที่เหลือก็จะไม่ต้องกรอกละอ่ะหน้าปกนะครับเหมือนเดิมนะครับ รายละเอียดก็จะ มีปุ่มพิมพ์ให้นะครับ แล้วก็เลือก นะครับเลขที่นะครับ ตามที่เรากรอกนั่นแหละนะครับนะเลขที่สี่ยังไม่กรอกนะไม่มีรูปนะครับ ถ่ายแค่สามรูปอ่ะ ต่อไปนะครับ เราก็มาดูหน้าหนึ่งหน้าหนึ่ง หน้าสองนะครับ ก็ตาม หลักสูตรนั่นแหละครับ ตรงนี้เรากรอกแล้วไม่ต้องกรอกแล้วนะฮะที่สีแดงชีตสีแดงนี่ไม่ต้องกรอกนะครับ อ่าผลการประเมินก็จะออกมาให้นะครับจะติดไปนี้ นะครับ อันนี้เทอมสอง อ่า ตรงนี้เรากรอกแล้วนะครับ เรากรอกแล้ว ตรงนี้จะมาคำนวณให้เองนะมาติ๊กให้เองนะครับ สบายขึ้นไปนะครับ ไม่ต้องติ๊กเองนะครับ มาดูหน้านี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ต้องติ๊กเองนะครับ ไม่ต้องกรอกนะฮะขึ้นมาให้เลยนะครับ มาดู แต่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เราก็ต้องมาติ๊กเองมาเอามาบันทึกเอง เพราะว่า อ่าอย่างแต่ละวิชาเขาส่งมานะครับ เราก็ต้องมา มาติ๊กหน่อยนะครับ อันนี้ก็ เราก็เขียนนะครับ เขียนเองนะครับ ตรงนี้นะฮะก็ปริ้นออกมาแล้วก็มาเขียนนะครับ นะตรงนี้เหมือนกันนะฮะมาติ๊กตรงนี้นะครับ ผ่านไม่ผ่านนะ อันนี้เขาติ๊กให้ครับผม อันนี้เราคำนวณให้ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ถ้ามีปัญหานะครับในการใช้งานหรือว่าจะแนะนำเพิ่มเติมในเรื่องของ โปรแกรมนะครับ ก็ นี่นะครับ ไปตรงนี้แล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะ ทำการปรับปรุงแก้ไขนะครับ หรือก็หรือไม่ก็แนะนำการใช้งานให้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะ มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม